ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราสองคนนะครับก็มาอยู่กันที่ชายแดนลาวและไทยครับผม
ไทยเออแล้วอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเนาะ
อ่ะ ใช่แล้วครับโอ้โหก็มีการ move ด้วย
เออซูมตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ข้ามฝั่งกันไปที่ฝั่งลาวนะครับ ไปที่สวนเขตนะครับ
ใช
เพื่อไปช่มการแข่งขันมวย
ใช่
สังเกตอะไรดีๆนะครับคุณผู้ชม
เป็นไง คือตอนนี้กำลังอึนอยู่พูดเลยไม่ออก <laughs> อะไรนั่งรถนานมากอ่ะเรา
ใช่
โทษนะครับ
ออกจากกรุงเทพกี่โมง
อันนั้นคือขี้ฟันหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ กินข้าวเหนียวว่า
เห็นไหมครับ เป็นการแก้ตัวที่
เรามาจาก เรามาจากกรุงเทพกี่โมง
ก็แก้ตัวครับ
มาจากกรุงเทพประมาณ
เดี๋ยวไปดูว่านางจะพูดอะไรต่อ
ทุ่มหนึ่งเดินทางทุ่มหนึ่ง
เราถึงที่นี่กี่โมง
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงเกือบ8 โมงแล้ว
อ่ะบวกกันไปว่านั่งรถตื่นแฉะกันเลย
นาฬิกาอยู่ไหน ฮัลโหล
รถแฉกอะไรเดียวเหมือนคือนึกว่านั่งรถไปเชียงใหม่นะ
ทีเดียว
ใช้เวลาเดินทางกันเกือบ10
เออ
ชั่วโมง
10 กว่าเออ
10 กว่าเออ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วบรรยากาศสองข้างทางเป็นไงบ้าง
โอ้โหรถติดมากโดยเฉพาะยิ่งเส้นโคราชนะ เชื่อว่าคนตอนนี้คือคนกำลังแบบไปเที่ยวกันเยอะมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่
<laughs> เกลียดคนมองกล้องอ่ะ
ต้องบอกว่ารถติดเวอร์
มากจริงๆ
คือนี่ขนาดแค่วันนี้เป็นวันคืนเป็นเช้าวันศุกร์
ที่ 11 เออ
เป็นเช้าวันศุกร์ซึ่งคนแบบว่า กำลังหาทางกันกลับบ้านใช่เพื่อหยุดยาว
กับบ้าน แล้วก็เลยทำให้การจราจรคับคั่งไปด้วยผู้คนอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าการเดินทางอย่างนี้นะก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วแล้วก็เดี๋ยว อันเนี้ยเราอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เรา ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่ยังอยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทยอยู่ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าที่นู่นเป็นยังไงอ๋อลืมเล่าให้ฟังว่า
อ่า อ่า ว่า
ตอนเช้าใช่ไหมนั่งรถมาตรงเข้าเขตมุกดาหารนะเราชอบบรรยากาศสองข้างทางอย่างหนึ่งเว้ย
อืม
คนรอใส่บาตรกันแล้วคือแบบยืนกันเป็นแถวๆอะไรอย่างเงี้ยใส่บาตรข้าวเห่นียวพระเดินกันทยอยทยอย
อ๋อ ใช อืม
ในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะมีแต่พระยืนเฉยๆเออ
อ่า หรอ ที่พี่แบมได้ผ่านช่วงผ่านนี่นะ
พี่แบบรู้สึกไงบ้างครับเวลาเห็นพระ
ฉันก็รู้สึกเหมือนฉันได้บุญมากเลยฉันจะอิ่มตอนเช้าฉันไม่ต้องกินข้าวฉันจะยืนยิ้มอีบ้าใช่
แต่ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราผ่านสกลนครนะครับช่วงนั้นพี่แบมก็ แวะซื้อเนื้อหมาแดก
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ช่วงนั้นเขาก็กำลังแบบ
มันไม่ได้ผ่านสกลเลยมันผ่านกาฬสินธุ์เลยอีบ้า
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอ หรือว่าผ่านสกล
เอออันนี้ก็หาเรื่องกันไปอย่างเงี้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวได้ชมคลิปต่อไปแน่นอน
เออเดี๋ยวเขารอดูเดี๋ยวตรงนี้พักตรงนี้ก่อนเพราะ